สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกนะครับ กับเลขเด่นรายวันกับอาจารย์วันเดอร์ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง สำหรับ เลขเด่น เลขมงคลประจำวัน ในการนำไปเสี่ยงโชคหวยฮานอยนะครับ เราไปดูผลรางวัลเมื่อวานกันครับ ฮานอยพิเศษ เจ็ดสามเจ็ดสี่สี่ ฮานอยปกติครับ ห้าสี่แปดศูนย์ห้า ฮานอยพิเศษ สองแปดเก้า สี่แปด นะครับ เข้าฟันเด็ดสามพิเศษนะครับ กลุ่มเลขเด่นวันนี้ครับ ประจำวันอังคารที่ หก กันยา สองห้าหกห้า นะครับ กลุ่มเด่นวันนี้ครับ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด นะ กลุ่มเลขเด่นเลขมงคล หก กันยา สองห้าหกห้า ฟันตัวเดียวครับวันนี้ฟันเด่นๆ ฟันเน้นๆ สำหรับสายวิ่งรูดนะครับ ตัวเดียวฟันไปที่เจ็ดนะครับ วันนี้อาจารย์ฟันไปที่เจ็ดนะ สายวิ่งรูดนะครับ ฟันเจ็ด ฝากด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปต่อไปนะครับ ชุดเจาะรวมครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็เจ็ดแปด นะครับ เจาะรวม เจาะเน้นๆครับวันนี้ สี่คู่นะ เจาะไปที่ตัวเด่นนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดแปด นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ